ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมอีเซเว่นกับช่วง Abyss เทพซ่าวันนี้เรามาอยู่กับชั้นที่ เก้าสิบหก แล้วก็คือชั้นที่ เก้าสิบหก เนี่ยเป็นชั้นที่ค่อนข้างปวดหัวเว่ยสำหรับเราในอดีตเพราะว่าเราไม่รู้จะผ่านยังไงแต่มันจะมีคลิปหนึ่งที่มันบอกว่าเอาเซโต้ไปโซโล่ได้เราก็เลยเกิด inspiration มาว่าเอาเซโต้มาเซโต้ไหนเราดีเราก็มีเซโต้แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะแต่ถ้าเกิดคนดูแบบไม่มีเซโต้ทำไง คือเราจะแนะนำว่าให้ไปหาเอ็ดเวิร์ดมาทางเลือกที่สองคือเอ็ดเวิร์ดกับเซโต้ด่านนี้จะเป็นด่านที่สองตัวนี้จะเฉิดฉายมากที่สุดทำให้มันลงแบบ easy peasy เลยเพราะตัวเนี้ยบอสตัวเนี้ยมันจะมี เรื่องของเรื่องหลายอย่างมากที่นำคานแล้วก็จะมี ไม้กวาดที่ debuff พิษถ้ามีเซโต้นะมันจะส่ง debuff คืนมันจะดีมากมันทำให้บอสติดพิษรัวๆแล้วก็บอสก็แก่ตายไปเองแล้วก็ถ้ามีทางเลือกอื่นไหมเราสามารถมาดูที่ทีมตรงนี้ได้แต่ เราพูดเลยว่าทีมส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่เน้นตีหมู่เพราะว่าเราต้องการฆ่าไม้กวาดเพื่อล้างพิษถ้าไม้กวาดตายเราจะล้างพิษแล้วเราก็จะ healthy เออแล้วก็เอาทีมแบบนี้ไปแล้วก็พยายามจะไม่ให้กด skill สอง heal เพราะว่าถ้าเกิดกด skill สอง heal มันก็จะทำให้บอสดัน turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะยากดังนั้นเราจึงเอาแลนดี้ที่ใส่ Bloodstone ไป Bloodstone เป็น artifact ห้าดาวที่ใส่ให้ธนูแล้วมันจะตีแล้ว heal อัน artifact ที่โกงมากมันทำให้ทีมเสถียรแต่เราไม่มีแต่เขาก็เห็นว่าทีมแบบนี้ก็ผ่าน ก็ถ้าเอาแฮนบีแฮนบิวมืดก็เอาเบียร์มืดมาแทนได้เราคิดว่าสองตัวนี้แทนได้เนี่ยก็แทนได้ก็คือเน้นตีหมู่นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นทีมที่เป็นกลยุทธ์ของ เอ็ดเวิร์ดหรือว่าเซราโตก็คือให้ตัวนี้ยืนหน้าแล้วก็รับกรรมไปซะเนี่ยเห็นไหมยืนหน้าแล้วก็ให้ตัวเนี้ยโซโล่หรืออะไรสักอย่างไปซึ่งแต่ของเราในกรณีของเราเราเลือกเป็น เซราโตเพราะว่าอดีตนี้มันมีพอดีและเราสุ่มเซสุ่มเอ็ดเวิร์ดไม่ออกดังนั้นก็ใส่เป็นอย่างนี้แล้วก็อัพอันนี้ให้เต็มอันนี้สำคัญมากต้องอัพให้เต็มแต่ว่าอันที่หนึ่งกับอันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้สำคัญตอนที่มันเคาน์เตอร์ดูดเลือดมันจะไม่ทีม safe ขึ้นก็ใส่เป็นเซตดูดเลือด crit rate แต่ถ้าเกิดไม่เต็มเป็นไรไหมไม่เป็นไรเพราะ damage หลักๆมาจากเซตอ่าจากพิษจากพิษที่ไม้กวาดตีมันจะส่งคืนไปให้อะไรอย่างนั้นแต่ของเราใส่ดีมโจ๊กเกอร์ไว้เผื่อให้มันช่วย damage นิดนึงมันจะได้ว่องไวเพราะว่ายิ่งนานไปอาจจะแย่ได้เพราะเลือดเราน้อยนะเราไม่รู้ว่าจะโดนตีตายไหมเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วก็มีทำดีเหมือนเดิมอ่าทำดีเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ potion ล้างพิษเพราะว่าเดี๋ยวพิษจะเยอะมากตัวคนอื่นอาจจะโดนพิษตายได้ดังนั้นก็ ต้อง safety ให้ดีแล้วของเราก็จะมีเป็นแลนดี้ทำ damage เพิ่มแล้วก็มีเบียร์มืดเป็นทำ damage เพิ่มเช่นกันนะเออแล้วก็ที่จริงใจจริงถ้าเกิดเราไม่อยากถ้าเรารอบแรกไม่ผ่านนะเดี๋ยวเราจะเอาแท้งมาช่วยเซโต้เพราะเราคิดว่ามันยืนไม่ไหวเลือดมันน้อยมากเลือด แปดพัน แต่ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงปะไปโลกันเลยก็คือชั้นเนี้ยยากตั้งแต่ phase แรกเลยเราแต่เราก็จะ auto ให้ดูก่อนนะก็คือมันยากยังไงก็คือไอ้ตัวนี้เราจะไม่เห็นว่าทำอะไรได้แต่เราจำได้มีปัญหา นี่มั้งเป็น buff counter เออมันจะเคาน์เตอร์พวกเราตีมั้ง แล้วมันน่าจะ buff อะไรสักอย่างน่ารำคาญแต่เดี๋ยว ขอดู phase แรกก่อนไอ้ใบ phase ว่าดูเรามาทำอะไรได้เราจะไม่ได้แล้ว อ่าตีธรรมดา อ่าตีธรรมดา ตีธรรมดาโอ้ติดพิษด้วยนี่เคาน์เตอร์แล้วเอาพิษขึ้นไปอ่ะดูดเลือดโอเคอยู่ เราถือว่าดูดเลือดแรงอยู่สำหรับเวลห้าสิบ ก็ถือว่าน่าจะไม่มีปัญหาเลยตีธรรมดาตาบอดแต่เซโตตาบอดไม่ได้ ปัญหาน่าจะมาตอนที่ไอ้นี่มันมี buff อันนี้แต่ว่าตัวละครเราไม่โดนเคาน์เตอร์ก็ไม่เป็นไรมั้ง จะมีแค่เซโตตัวเดียวแต่คงไม่เป็นไรหรอก อ่ะเดี๋ยวมาดู skill บอสกันก่อน ก็คือบอสมีอะไรบ้าง อันดับแรกที่เราเตือนว่าอันตรายก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill ไม่ใช่ heal บอสจะดัน turn ห้าสิบ ดัน turn แล้วก็หากศัตรูเป้าหมายมี buff สองชุด คือมีสอง buff แบบมี buff ดาบ buff โล่แบบเนี้ยบอสจะดัน turn สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนไม่ใช่บอส คนอื่นจะดันไม่ใช่บอส คือมันจะไอ้ไม้กวาดมันจะมีไม้กวาดเป็นเข่งแล้วมันจะดัน แล้วก็ถ้าเกิดเอาห้ามเอาตัวละครธาตุน้ำไปเด็ดขาด ไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามเอาธาตุน้ำไปเพราะมันจะแย่มาก ถ้าเกิดธาตุน้ำตนธาตุน้ำตีใช่ไหมมันจะลด cooldown damage มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บอสจะ heal ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เออก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เราเป็น damage พิษ damage พิษไม่นับอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เสียหาย แล้วก็บอสมีใบอันนี้ตีหมู่แล้วก็โอน debuff ส่ง debuff คืนทำให้เรามีโอกาสติดพิษด้วยนั่นอันตรายระวังให้ดี แล้วบอสมีเกราะแตกด้วยแต่ว่าเซโต้เคาน์เตอร์ได้ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็เอ็ดเวิร์ดก็ล้างแล้วก็ตีได้ แต่ถ้าเป็นเอ็ดเวิร์ดแล้วว่ามันจะไม่ได้ส่งพิษคืนเอ็ดเวิร์ดมันจะเป็นต้องทำ damage นิดนึงนะก็ต้องทำเป็นสาย damage แล้วก็อะไรว่าไป แล้วก็ ulti ก็คือหากเป้าหมายไม่ได้รับ buff ก็คือถ้าเกิดว่า ตัวเราไม่มี buff จะลดความพร้อมรบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเกิด buff สองอันศัตรูก็จะเด้ง turn แต่ถ้าเราไม่มี buff เลย เราก็จะโดนดันดันร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าวชั้นนี้นี่มันอะไรเนี่ย แล้วก็ stun ด้วย แล้วก็ฟื้นหนึ่งตัวที่ตายก็คือฟื้นใครมา ฟื้นไม้กวาดมา ไม้กวาดตัวนี้มีอะไรดีบ้าง ก็คืออันดับแรกมันฆ่าเรา ใช่ ไม้กวาดมันฆ่าเราอ่ะเดี๋ยวเราอ่าน skill ในนี้ดีกว่า ก็คือในนี้ใช่ไหมนี่คือบอสเห็นไหมไม้กวาดยิงกันเป็นเข่งเลย แล้วเราก็จะมีเป็นอ่ามันคือถ้าเกิดมันตีใช่ไหมมันจะตีรอบแรกมันจะตีมั่ว แล้วก็ทำลบโซนหนึ่งดวง ก็คือลบไปหนึ่งแค่หนึ่งไม่ใช่สิบแล้วก็จะเก็บ ก่อนจะเก็บกวาดเก็บกวาดก็คือโจมตีศัตรูทำให้เกิดเอฟเฟกต์พิษสองชุด ก็คือจะเป็นตีรอบแรกจะตีเราจะหักโซ แล้วก็จะตี burn อีกรอบเพื่อหักเพื่อใส่พิษสอง stack สองชุด แรงอยู่นะเออแต่ถ้าเป็นเซโต้ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็จะมี ulti เป็นโจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็ heal heal แล้วก็ passive ตัวนี้ถ้าเกิดมีคนตาย มันจะยิ่งแรงและเร็วขึ้นเรื่อยๆดังนั้นควรจะรีบฆ่าไม้กวาดให้เยอะๆ แต่ถ้าถ้าเกิดเราฆ่าไม้กวาดอ่ะ มันจะลบล้าง buff และ debuff ทั้งหมดของศัตรูเมื่อตายก็คือเราจะ healthy แล้วก็จะมี buff ป้องกันด้วย ไม่รู้ buff ป้องกันนี่เพิ่มให้ใคร น่าจะเพิ่มให้เราไหมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ก็คือมาถึงหน้าบอสแล้วทำไงบ้าง ใจจริงคือ auto ได้เลย แต่ว่าเรากดมือดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราเก็บเอา guardian ของคาสลานมาเพื่อล้าง debuff ด้วย เพราะอันนี้มันล้าง debuff สองชุดเผื่อว่าเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝัน เราจะได้ล้าง debuff ได้อ่าแต่ก็เผื่อไว้ก่อนยังไม่กดเก็บไว้เผื่อว่ามีอะไรแย่ๆขึ้น ค่อยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกนี่เห็นไหมตีติดพิษแล้วเนี่ยพอติดพิษปุ๊บเซโต้เคาน์เตอร์ส่งพิษคืนสอง stack อ่าแล้วก็ได้พิษมาใหม่ แล้วก็เอาเอาขึ้นมาอีกอ่าวนอยู่แค่นี้แหละเออแล้วก็เอาไปพิษอีกเออแล้วก็เอาแดนนี่โดนเฉย oh my god ก็คือถ้าเราแนะนำนะเราจะนำเป็นส่วนใหญ่เขาจะเป็นเซโตโซโล่แล้วก็เอาเป็นตัวละครที่หายตัวหรือว่าติด debuff อะไรเงี้ยมาให้มันตีเซโตตัวเดียวแต่หลักก็เอา healer มาได้เพราะ
I...
healer มันก็ช่วยให้
I think I'm going to faint.
heal ขึ้นนิดนึงแต่เหมือนว่าแลนดี้เราจะไม่ค่อย
Go away.
healthy เท่าไหร่ เห็นไหม heal ปุ๊บบอสดัน turn มาแต่ของเราไม่มีปัญหาเพราะว่าบอสดัน
Leave it to me.
turn มาบอสก็จะโดนพิษไวขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเดี๋ยวเรากดอันนี้ไปรอบเนื้อกัน
Know your place.
มันจะเด้งเพราะมันก่อแตกอยู่เราไม่อยากให้ก่อแตกเสีย เปล่า
Play with me.
นี่บอสไม่ติด debuff เลยเนี่ยเอฟเฟกต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องทำเอฟเฟกต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมบอสจะตายแล้วเพราะมันโดนพิษจากเซโต้เอ้ยไปตีเซโต้ดิ เอ้ยบอกให้ตีเซโต้ <laughs> เอ้ยตีเซโต้ <laughs> โอ้แลนดี้จะตายแล้วแต่เอ้ยแลนดี้
I'm scared. Listen.
ไม่ค่อยอยู่ในแผนเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแลนดี้เป็นแค่โปรเจกต์สำรองโปรเจกต์หลักของเราคือเซโต้ดังนั้นทุก
My song.
คน
Listen to me sing.
ไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างยังอยู่ในการ ควบคุม
Ladies and gentlemen.
ถ้าเซโต้ยังไม่ตายทุกอย่างคือโอเค
Shine!
โอเคตีบอสไป ขำๆอ่า อันนี้ก็ตีมาโป๊ะเอาเอาเอาแตกขึ้นไปอ่านี่เซโต้ดีมากแล้วเซโต้น่าจะเก่งกว่าเอ็ดเวิร์ดในแง่นี้นะแต่คือมันเป็นตัวแสงมืด ห้าดาวสี่ดาวแสงมืดสี่ดาวดังนั้นอาจจะหายากหน่อย เพราะสี่ดาวมันไม่มีให้เลือก ไหมค่อนข้าง อ่านี่คือ heal เห็นไหมมัน heal บอสด้วยนะนี่ heal บอสด้วยถ้าแปะห้าม heal ได้ก็ดีแต่ว่าเราคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราส่งพิษคืนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบละ เราเลยไม่ซีได้เท่าไหร่ แล้วก็ อ่านี่เอากอแตกไปเอาใบขึ้นไปอ่า heal หน่อย ถึง heal แล้วบอสดัน turn ก็ไม่เป็นไร แต่คือถ้าเกิดบางทีเล่นไปแล้วบอสดัน turn เยอะๆก็ก็น่ารำคาญนะ เออแล้วก็
Ugh, I'm bored.
คำนวณให้ดี แต่ตอน นี้ก็คือเราตีบอสไปก่อนแล้วก็ให้ต้นไม้ไม้กวาดตีเซโต้เยอะที่สุด
Where are you?
อ่ะตีมาแล้วก็ส่งพิษ เอ้ยเซโต้ อ่าแล้วให้มันส่งให้ไปที่บอสถ้าไม่ส่งที่บอสบอสลูกน้องตายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าลูกน้องตาย stack ไอ้ที่มันเป็น
Can't close your eyes.
อ่ายิ่งคนอื่นตายเราจะยิ่งเร็วใช่ไหมเออมันก็จะเริ่มมันก็จะ reset ใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งตายเยอะ
Know your place.
เราก็จะสามารถอันนี้ได้
Kiss my feet.
เรียกว่าอะไรอ่ะก็คือ เวลาเคาน์เตอร์อ่ะเซโต้จะติดสองเป้าหมาย
Step on you.
ถ้าเกิดตูอ่ะยิ่งน้อยโอกาสจะเคาน์เตอร์โดนบอสมันก็จะเยอะขึ้นอ่าอะไรอย่าง นี้
I think I'm going to faint.
อ่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
Nice.
อ่าดูโอด้วย อ่าฮิวนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็ยิ่งตายเยอะก็จะฮิวน้อยลงด้วยแต่ตอนนี้มันเรียกลูกน้องแล้วตัวหนึ่งแต่ถามว่าเป็นไรไหม
Can you hold out for more?
ไม่น่าเป็นไรแต่โดน stun ไม่โดนโอ้เซโต้
I'm scared.
ฮิวเซโต้ก่อนเซโต้นี่เป็นตัวแบกตายไม่ได้แต่เราคิดว่าเราถ้าเราดัน
To my song!
ดัน turn เบียร์มืดอะ
I'll do my best.
เราน่าจะ
Ladies and gentlemen, let's
บอสแซงปะ
shine! Play with me.
โอเคบอส ไม่แซงเราสามารถยัดจบได้เลยนะเดี๋ยวเราขอลองโซเบิร์นดูก่อน เราคิดว่าน่าจะตายแหละบอสนะ
Oh, you want
โอเค บอสตายแล้วแหละ เราคิดว่าบอสตายแล้ว อ่ะบอสตายแล้ว โอ้ ใครเห็นก็ว่าตาย อ่ะตอนนี้เราผ่านแล้วอ่ะเดี๋ยวก็รอแตกพิษ เอ้ยบอสส่งพิษคืน เอาคืนไปอีก โอเค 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 ยังโอเคอยู่ <laughs> หัวใจแทบวายไอ้นี้มันส่ง debuff คืน โอเค โอ้ my god <laughs> ปวดหัวเว้ยเลย โอเค ส่งไปแล้วกับชั้น เก้าสิบหก แล้วก็อีก เก้าสิบเจ็ด ก็น่าจะรออีกสักพักหนึ่งดังนั้นก็ขอบคุณที่รับชมเราไปละ บาย บาย